สิ่งที่เขาเป็นห่วงกันตอนนี้คือเราได้ยินศัพท์คำว่า stagflation เยอะพอสมควรนะครับในเวทีโลกเริ่มพูดกันถึงเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิม stagflation คือภาวะที่อัตราเงินเฟ้อขยับสูงขึ้นแต่ว่าเศรษฐกิจเนี่ยชะลอลงนะครับแต่ถ้าเราไปดูการอ้างอิงจากทางผู้เชี่ยวชาญที่เขาดูตัวเลขของทาง IMF มีตัวเลขที่ออกมาน่าสนใจครับเขาบอกว่า IMF คาดการณ์ว่าเศรษฐกิจโลกปีหน้าน่าจะเติบโตได้ประมาณร้อยละ 4.9 ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงโตได้แบบนั้นจริงความเป็นห่วงเรื่อง stagflation ก็จะน้อยลงแล้วเงินเฟ้อที่หลายๆคนคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นภาวะที่เกิดขึ้นในระยะสั้นๆถ้าเป็นแบบนั้น stagflation ก็อาจจะยังไม่ใช่เรื่องที่น่ากังวลณตอนนี้นะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกัน ทางคุณคมสอนประกอบผลครับหัวหน้าศูนย์วิเคราะห์เศรษฐกิจและกลยุทธ์ของทิสโก้ให้ข้อมูลแบบนี้ครับบอกว่าภาวะ stagflation เคยเกิดขึ้นมาแล้วครับย้อนหลังกลับไปตอนปี 2554 2555 ตอนนั้นการเติบโตของเศรษฐกิจโลกเริ่มชะลอลงนะครับแต่ว่าเงินเฟ้อเนี่ยขยับสูงขึ้นเหตุผลเพราะว่าภาวะสินค้าที่ขาดแคลนจาก supply chain disruption เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปีนั้นเนี่ยทำให้ธนาคารกลางของโลกหลายๆแห่งเลยต้องถอนนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจและแน่นอนครับพอถอนออกไปมันก็มีผลต่อตลาดหุ้นตอนนั้นดัชนี S&P 500 ร่วงลงรับข่าวนี้ถึงประมาณร้อยละ 20 เลยทีเดียวครับ ส่วนถ้าหากว่าเราดูวิเคราะห์ภาพในปัจจุบัน ก็เหตุการณ์คล้ายๆกับสิ่งที่เศรษฐกิจโลกกำลังเจออยู่ตอนนี้ครับแต่ว่าในมุมมองของศูนย์วิเคราะห์เศรษฐกิจและกลยุทธ์การลงทุนของทิสโก้มองว่า โอกาสที่เศรษฐกิจโลกจะเข้าสู่ภาวะ stagflation ยังค่อนข้างจะน้อยครับถึงแม้ว่าอัตราเงินเฟ้อหรือว่า CPI ของสหรัฐจะปรับตัวขึ้นเร็วในช่วงต้นปีแล้วก็ทรงตัวอยู่ในระดับประมาณสักร้อยละ 5ต่อเนื่องมาตั้งแต่พฤษภาคมที่ผ่านมาแต่ว่าทางทิสโก้มองว่าตอนนี้มันน่าจะเกิดจากปัจจัยชั่วคราวมากกว่าครับแล้วเงินเฟ้อน่าจะค่อยๆทยอยลดลงในช่วงปลายปีนี้ได้ และถ้าไปดูรายละเอียดของแต่ละสินค้าก็จะพบนะครับว่าในช่วงต้นปีเนี่ยอัตราเงินเฟ้อถูกผลักให้เพิ่มขึ้นจากราคาสินค้าและบริการที่เกี่ยวเนื่องกับการเปิดเศรษฐกิจเป็นหลักครับไม่ว่าจะเป็นราคารถมือสองค่าเช่ารถค่าโดยสารเครื่องบินและก็ค่าที่พักโรงแรมซึ่งราคาสินค้าในกลุ่มที่ว่าเมื่อสักครู่นี้เริ่มค่อยๆลดลงในช่วง3เดือนที่ผ่านมา ส่วนตัวที่ยังผลักดันให้เงินเฟ้อสูงขึ้นจะเป็นเรื่องของราคาพลังงานและสินค้าโภคภัณฑ์ที่สูงขึ้นอย่างรวดเร็วเป็นหลักอย่างที่ผมเกริ่นตอนต้นว่าราคาน้ำมันก็ยังสูงขึ้น และถ้าไปดูข้อมูลในอดีตก็ยังมีข้อมูลที่ระบุเอาไว้ว่าถึงแม้ว่า ราคาสินค้าโภคภัณฑ์จะขึ้น แต่ว่าการส่งผ่านราคาสินค้าโภคภัณฑ์ไปถึงราคาสินค้าอื่นๆเนี่ยค่อนข้างจะเป็นไปด้วยความจำกัดครับอย่างเช่นในช่วง Commodity Super Cycle คือระหว่างปี 2544 จนถึง 2551 ตอนนั้นดัชนีราคาผู้ผลิตกลุ่มสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยเพิ่มขึ้นเฉลี่ยประมาณร้อยละ 7.6 ต่อปี ยาวนานต่อเนื่องถึง 7 ปีด้วยกันคุณผู้ชมครับ แต่ว่าในช่วงเดียวกันนี่แหละ ดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่าเงินเฟ้อขยับขึ้นมาแค่ประมาณร้อยละ 3.3 ต่อปีเท่านั้นต่างกันเยอะครับ ส่วนอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานหรือว่า Core CPI เฉลี่ยอยู่ที่ร้อยละ 2.1 ซึ่งก็ถือว่าใกล้เคียงกันกับเป้าหมายของธนาคารกลางสหรัฐนะครับ และถ้าบอกว่าเกาะมุมมองของกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF ที่ประเมินว่าเศรษฐกิจโลกยังจะโตได้ดีต่อเนื่องในปีหน้าคือ 2565 โดยคาดการเอาไว้ว่าเศรษฐกิจโลกจะขยายตัวได้ประมาณร้อยละ 4.9 ส่วนตัวเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาก็น่าจะโตได้ถึงประมาณร้อยละ 5.2 ซึ่ง 5.2 นี่ถือว่าเป็นอัตราที่สูงกว่าอัตราปกติก่อนจะมีการระบาดของโควิด -19 เพราะว่าตอนก่อนเกิดการระบาดโควิด -19 เศรษฐกิจของสหรัฐโตประมาณร้อยละ 2-3 ต่อปีครับ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่า IMF จะประเมินว่าอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐจะยังทรงตัวในระดับที่สูง แต่ว่ามุมมองต่อเศรษฐกิจที่ขยายตัวสูงต่อเนื่อง ก็จะทำให้ความเสี่ยงที่เศรษฐกิจจะเข้าสู่ภาวะ stagflation ค่อนข้างจำกัด เพราะ stagflation คือ เงินเฟ้อสูงแล้วเศรษฐกิจชะลอ ภาวะที่เกิดขึ้นตอนนี้ต่อให้เงินเฟ้อสูง แต่ถ้าเศรษฐกิจไม่ได้ชะลอ มันก็จะไม่เข้าข่ายว่าเป็น stagflation ครับ แต่ ผู้เชี่ยวชาญจากทิสโก้มองว่าถึงแม้ว่าโอกาสจะเกิด stagflation จะเป็นไปอย่างจำกัด แต่ก็ประมาทไม่ได้ครับ ยังต้องจับตาพัฒนาการเศรษฐกิจในระยะต่อไปด้วย เพราะต้องยอมรับว่ายังมีความไม่แน่นอนอยู่สูงมากครับ โดยเฉพาะถ้าเงินเฟ้อยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง แล้วถ้ามันเริ่มมีสัญญาณว่าเริ่มส่งผ่านราคาสินค้าโภคภัณฑ์ไปถึงสินค้าอื่นๆ และราคาสินค้าที่เพิ่มขึ้น เริ่มไปกดดันการบริโภค จนทำให้เศรษฐกิจชะลอลง อันเนี้ยจะเป็นสิ่งที่น่ากังวลครับ จะกลายเป็นปัจจัยเร่งให้ภาวะ stagflation มีความเสี่ยงจะเกิดขึ้นได้สูงเช่นเดียวกัน ซึ่งในกรณีที่ว่านี้ทางศูนย์วิเคราะห์เศรษฐกิจและกลยุทธ์ของทิสโก้มองว่าผลกระทบไม่ต่างกับเหตุการณ์ในครั้งก่อนที่ยกตัวอย่างไปตอนต้นไปแล้วนะครับ โดยเขามองว่าในกรณีที่เศรษฐกิจทั่วโลกเข้าสู่ภาวะ stagflation จริง ดัชนี S&P 500 ของสหรัฐก็มีโอกาสจะปรับตัวลงถึงร้อยละ 30 จากปัจจุบัน ซึ่งการประเมินที่ว่านี้ก็มาจากการสมมุติให้ส่วนต่างของผลตอบแทนของตลาดหุ้น กับผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลหรือว่า earning yield gap เพิ่มขึ้นไปอยู่ที่ร้อยละ 5-6 ซึ่งก็จะเป็นอัตราเดียวกันกับที่เคยเกิดขึ้นเมื่อตอนปี 2554 ถึง 2555 และก็ให้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลหรือว่า bond yield เพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ 2.5 ถึง 3 จะได้สะท้อนถึงแนวโน้มดอกเบี้ยที่มันสูงขึ้นตามอัตราเงินเฟ้อ ซึ่งตามสมมติฐานที่ว่านี้ครับดัชนี S&P 500 จะลงไปเทรดที่อัตราส่วนราคาต่อกำไรสุทธิต่อหุ้นหรือ PE ประมาณ 13-14 เท่า หรือว่าต่ำกว่าระดับที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ที่ 19 ถึง 20 เท่า ก็หมายความว่ามีโอกาสที่ตลาดหุ้นสหรัฐและทั่วโลกจะลงไปได้ถึงร้อยละ 30 นี่คือการประคาดการณ์ในกรณีที่เกิดสถานการณ์ที่เป็น stagflation ในอนาคตขึ้นจริงๆนะครับ แต่ว่าในปัจจุบันนี้ความเสี่ยงหรือโอกาสที่จะเป็นไปได้แบบนั้นยังมีค่อนข้างจำกัดอยู่ แต่อย่างที่ทิสโก้บอกน่าสนใจว่าประมาทไม่ได้ ต้องรอดูว่าการส่งผ่านราคาสินค้าโภคภัณฑ์ไปถึงราคาสินค้าอื่นๆจะเกิดขึ้นหรือไม่ แล้วการขึ้นของราคาสินค้าที่ว่านี้จะกระทบไปถึงผู้บริโภค ลามไปจนถึงภาวะเศรษฐกิจให้ชะลอตัวลงหรือไม่ นั่นเป็นปัจจัยสำคัญที่ต้องติดตามอย่างต่อเนื่อง
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN ชั่วโมงทำเงินนะครับ คุณผู้ชมอย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ทุกๆ ช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดทุกรายการสดและคลิปวิดีโอต่างๆ มากมายที่น่าสนใจนะครับ